สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็พบกันในหัวข้ออัปเดตข่าวสารสำคัญประจำสัปดาห์นี้แล้วก็มาวิเคราะห์ในส่วนของตัวกราฟคริปโตกันวันนี้จะมาพูดถึงในส่วนของตัวเหรียญของตัว Bitkub นะว่ามีมุมมองไอเดียในการเทรดอย่างไรรวมถึงอัปเดตตลาดคลื่นด้วยนะครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในส่วนของตัว Bitkub ที่เราคุยกันรอบก่อนนะครับราคาก็ ลงมาคอเคลียร์ตรงแนวรับนะครับเนี่ยแผนในรอบก่อนลงมาตรงโซนแนวรับแล้วก็เด้งขึ้นไปนิดนึงนะประมาณเกือบ 3% นะก่อนที่จะร่วงลงมาใครที่ได้ซื้อรอบที่แล้วน่าจะพอได้อยู่ก็ใกล้เคียงกับแผนตรงเส้นสีฟ้าตรงนี้เห็นไหมว่าราคามาลงมาตรงโซนแนวรับแล้วก็อาจจะดีสักรอบหนึ่ง แล้วมีโอกาสลงมาหาตรงโซนนี้นะครับตอนนี้ก็ มีโอกาสเป็นเคสนี้อยู่เดี๋ยวเรามาอัปเดตมุมมองเพิ่มเติมกัน นะครับ ทีนี้ในส่วนของใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามา พูดคุยเพิ่มเติม ในกลุ่มนะครับก็กดคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ นี่ จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาแล้วเลื่อนมาที่ด้านล่างนะจะมีในส่วนของตัว กลุ่มพูดคุยแผนนะครับ กลุ่มพูดคุยแผนนะเลื่อนลงมาตรงนี้ คลิกตรงนี้ได้เลยครับจะเป็น กลุ่มไว้พูดคุยแผนของคริปโตแล้วก็ทองคำนะครับอัปเดตมุมมองเพิ่มเติมทุกวันใครที่สนใจเพิ่มเติมอยากได้มุมมองเงื่อนไขการเทรดสถานะคลื่นอะไรแบบนี้ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จะมีแอดมินคอยตอบคำถามอยู่นะครับสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นลองเทรดนะครับคริปโตหรือว่าทองคำด้วยตัวเองก็สามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นลิงก์เปิดบัญชีของทางโบรกเกอร์ exness นะครับข้อดีของ exness ก็คือของเขาฝากถอนค่อนข้างไวนะไม่เกิน 5-10 นาทีเงินเข้าพอร์ตและเหลือช้าไม่เกิน1ชั่วโมง นะครับแล้วก็ฟรีในเรื่องของค่า swap เวลาถือของข้ามวันนะครับถือ Bitcoin run trend ได้ถือทองคำ run trend ได้อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวระบบป้องกัน stop out อันนี้เอามาช่วยเวลาที่เราเจอข่าวกระชากหรือว่า slippage อย่างเงี้ยพอร์ตจะสามารถติดลบได้แป๊บหนึ่งใครอยากลองใช้ก็ ลงทะเบียนตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเงินคืนด้วยนะครับใครที่สนใจอยากได้ตัวเงินคืนนะครับก็ลองสมัครเข้ามาดู นะครับ ทีนี้ในส่วนของ ใครนะครับที่สนใจนะครับในกลุ่มเราจะมี เพจถ้าเป็นคริปโตก็จะเพจเกี่ยวกับคริปโตนะครับก็ส่วนตัวช่องเนี้ยจะมีการอัปเดตตัวทองคำก็คืออาจจะเป็นวันพฤหัสหรือวันศุกร์นะครับที่เอามาเพิ่มเติมให้ส่วนใครที่อยากจะตามดูทองคำทุกวันเราจะมีช่องตามผมลงทุนอีกช่องหนึ่งนะครับก็เข้าไปตามดูได้นะจะมีการอัปเดตทุกวัน นะครับหรือถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ามาอัปเดตแบบเรียลไทม์ก็ เข้ามาพูดคุยในกลุ่มนะครับประมาณนี้นะครับ กลับมาที่ตัวข่าวสัปดาห์นี้ นะครับต้องบอกว่าในรายละเอียดของตัวข่าวเนี่ยผมไม่ได้ถนัดนะครับผมจะถนัดเรื่องของการวิเคราะห์กราฟมากกว่าแต่อันนี้จะมาเป็นไอเดียให้ทราบว่าสัปดาห์นี้มีตัวเลขอะไรบ้าง นะครับที่ประกาศไปแล้วแล้วก็ น่าติดตามนะครับก็วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขที่สำคัญ หลักๆก็น่าจะเป็นการประชุมของเฟดนะครับของคุณวอลเกอร์ที่รู้สึกว่าในตัวในเนื้อข่าวเนี่ยอาจจะระบุถึงเรื่องของการลด ดอกเบี้ยในเดือนกันยายนด้วยนะครับก็ใช้คำว่ามีโอกาสนะครับทำให้ราคาเนี่ยของทองคำปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงคริปโตเนี่ยยังผันผวน sideway อยู่นะยังไม่ได้ ถือว่าตอบรับในเชิงบวกอะไรมาก นะครับส่วนวันอังคารก็คือเมื่อวานนะครับมีตัวเลขอะไรสำคัญบ้าง ก็มีตัวเลขตัว CPI ของตัวยุโรปนะครับ ต่อปีนะครับปีต่อปีเทียบเดือนกรกฎาคมนะครับก็คือเป็นไปตามคาดนะก็คือตลาดคาด 2.6 ก็คือออกมา 2.6 ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรนะครับเป็นไปตามที่ตลาดคาดอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเมื่อวานไม่มีแล้วมาดูวันนี้ครับวันพุธ ที่ 21 ช่วง 20 นาทีก็จะมีตัว ประมูลพันธบัตรของตัวอังกฤษนะครับก็ไม่ได้มีความสำคัญเพิ่มเติมนะเนี่ยวันนี้รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรมากนะมีแค่ตัวราคาน้ำมันเพิ่มเติมใครที่เทรดน้ำมัน ก็ รอดูที่ช่วงประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง นะครับไฮไลท์สัปดาห์นี้น่าจะอยู่ที่วันพฤหัสหรือเปล่านะครับวันที่ 22 นะครับก็ช่วงกลางคืนนะครับก็คือคืนนี้ไฮไลท์อยู่ที่คืนนี้นะครับตีหนึ่งก็มีตัว รายงานการประชุมของเฟดนะครับช่วงตีหนึ่งนะครับก็ลองติดตามดูว่า จะสอดคล้องกับนโยบายที่เฟดจะลดดอกเบี้ยไหม นะครับ แล้วก็ช่วง ค่ำๆของวันพฤหัส นะครับก็จะมีตัวเลขที่น่าสนใจตัวนึงก็คือตัวเลขของการยื่นจำนวนขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับช่วงประมาณทุ่มครึ่งนะตัวเลขคาดการณ์เนี่ยอยู่ที่233ครั้งก่อนที่ 227K นะครับตัวเลขคาดการณ์ก็ถือว่าคาดการณ์สูงกว่าครั้งก่อนนะแปลว่าถ้าตัวเลขนี้คนว่างงานอาจจะมีมากขึ้น นะครับถ้าออกมาสูงมากกว่าคาดการณ์เนี่ย มีโอกาสนะที่จะ ส่งผลเชิงบวกกับสินทรัพย์เสี่ยงอย่างทองคำหรือคริปโตนะเพราะว่าส่งผลถึงว่าเศรษฐกิจจะค่อนข้างย่ำแย่ไปตามคาดนะทำให้ทองคำอาจจะปรับตัวขึ้นต่อนะอาจจะลุ้น all time high อีกรอบนึงแล้วก็ในส่วนของตัว Bitcoin ก็อาจจะลุ้นที่อาจจะขึ้นต่อก็ได้แต่ถ้าออกมาน้อยกว่าคาดนะผมมองว่าถ้าน้อยกว่าตัวเลขครั้งก่อนเนี่ยอันนี้มีลุ้นอยู่ที่สัก220อย่างเงี้ย มีโอกาสนะครับที่ราคาทองคำอาจจะมีการย่อหรือพักตัวลงได้เพราะว่าออกมาค่อนข้างดี นะครับแล้วก็มีตัวเลขอีกตัวนึงนะครับตัว สองทุ่มสี่สิบห้า ก็คือตัว PMI ตัวเลขการจัดซื้อภาคการผลิต คาดการณ์อยู่ที่ 49.8 ครั้งก่อนอยู่ที่ 49.6 ก็คาดการณ์ว่าเติบโตขึ้นเล็กน้อยจากครั้งก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเติบโตขึ้นตามคาดจริงอย่างเช่นถ้าเซอร์ไพรส์มาสัก50อันนี้ล้อไปตามกันแล้วตัวเลขนี้ออกมาสูงด้วย นะครับออกมาสูงด้วยหรือใกล้เคียงตามคาดเนี่ยมีโอกาสที่ การลดดอกเบี้ยจะสูงค่อนข้างมากนะมีโอกาสที่ทองคำอาจจะขึ้นต่อก็ได้แต่ว่าต้องดูว่าตลาดตอบรับไปมากหรือยังถ้าตอบรับไปมากก็อาจจะมีแรงขายทำกำไร ก็ได้ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของยอดขายบ้านมือสองนะครับช่วงประมาณ 3 ทุ่ม นะครับตัว 2 ทุ่ม 45เนี่ยมี2ตัวนะก็คือตัว ภาคการผลิตของเดือนสิงหานะครับกับภาคการบริการนะครับฝ่ายจัดซื้อภาคบริการ ตัวเลขอยู่ที่54กับ55ตัวเลขนี้ก็คือถ้ามากก็คือยิ่งดีกับตัวเศรษฐกิจนะครับแต่ว่า จะยิ่งอาจจะส่งผลเสียให้กับสินทรัพย์เสี่ยงเพราะว่าถ้าดีมากเขาอาจจะมีความจำเป็นที่อาจจะขึ้นดอกเบี้ยก็ได้แต่ตอนนี้ธีมมันเป็นธีมของการลดดอกเบี้ยหลังจากที่ขึ้นมาพอสมควร ยอดขายบ้านมือสองคาดการณ์อยู่ที่392นะครับครั้งก่อนที่389ก็คือคาดการณ์ มากขึ้นนะครับถ้าออกมาใกล้เคียงก็ จะหนุนไปในทิศทางเดียวกันนะครับยกเว้นว่าออกมาแย่ ถ้าตัวนี้ออกมาแย่นะครับแล้วตัวนี้ออกมาแย่ด้วยแล้วตัวสวัสดิการออกมาดีเนี่ยโอ้รับรองว่าไปในทิศทางเดียวกันคือทองอาจจะบิดต่อคริปโตอาจจะ rebound ขึ้นแรงๆได้ นะครับทีนี้มาดูในส่วนของวันศุกร์ มีตัวเลขอะไรน่าสนใจบ้าง วันศุกร์ก็มีในเรื่องของการประชุมของ ประธานเฟดนะครับ คุณพาเวลอาจจะมาแถลงนะช่วงประมาณ 3 ทุ่ม แล้วก็ยอดขายบ้านใหม่นะครับเดือนกรกฎาคมคาดการณ์อยู่ที่628ก็คือสูงขึ้นกว่าเดือนก่อนนะครับครั้งก่อนอยู่ที่617นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าพฤหัสศุกร์ของสัปดาห์นี้ค่อนข้างน่าสนใจนะโดยเฉพาะช่วงทุ่มครึ่งของ วันพฤหัสแล้วก็ สองทุ่มสี่สิบห้า นะครับเรื่องของตัวเลขของ ตัวสถานการณ์การว่างงานแล้วก็ตัวเลขของ อีกตัวหนึ่งก็คือภาคการผลิตของ PMI นะครับรวมถึงยอดขายบ้านมือสอง นะครับส่วนวันศุกร์ก็คือการประชุมของ การแถลงของประธานพาเวลนะครับประธานการเฟดแล้วก็ตัวยอดขายบ้านนะครับประมาณ 3 ทุ่มก็ลองไปติดตาม ตรงนี้ดูแล้วกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ ทีนี้เรามาดูกราฟของตัว Bitkub กันนะครับ กราฟของตัว Bitkub เนี่ยผมบอกว่าถ้าเนี่ยราคาลงมาทดสอบตรงเนี้ยถ้าไม่ผ่านตรงนี้มีโอกาสที่จะลงต่อเนี่ยราคาก็ ทดสอบแล้วก็ลงต่อในภาพของ day ที่เราคุยกันในรอบก่อน นะครับทีนี้เดี๋ยวตรงนี้ผมลบออกก่อนนะ เราไปดูมุมมองของสถานะคลื่นหน่อยนะครับ ภาพของคลื่นเองเนี่ย ในโครงสร้างในภาพใหญ่เนี่ย อาจจะยังไม่ได้ซีเรียสมากนะอาจจะต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมก็คือเรามองว่า Bitkub นี่อาจจะเป็นโครงสร้างของ sideway ก็คือตรงนี้อาจจะเป็นขา A นะครับตรงนี้อาจจะเป็นขา B นะครับอยู่ที่ว่าตรงนี้เป็นโครงสร้างย่อของขา B ซึ่ง B อาจจะจบตรงนี้ไปแล้วหรือเปล่าแล้วก็ตอนนี้กำลังฟอร์มตัวที่จะขึ้นขา C ไหม อันนี้คือไอเดียที่1นะครับที่เราคุยกันแล้วก็ไอเดียที่2ก็คือ ขา B ไม่จบตรงนี้อาจจะเป็นแค่อะไร A ของ B แล้วตรงนี้อาจจะเป็น B ของ B แล้วนี้อาจจะเป็น C ของ B หรือเปล่าซึ่ง B เนี่ยเป็นได้ทั้ง zigzag flat triangle หรือจะเป็น triangle ก่อนก็ได้นะครับแบบนี้เราค่อยจบเราค่อยขึ้น ก็ได้เพราะฉะนั้นก็ตามต่อชุดนี้ทีนี้สิ่งที่เราสนใจก็คือ เทรนขาลงชุดนี้มากกว่านะว่ามีโอกาสจบตรงไหน ซึ่งตอนนี้เบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็น B จบก็เดี๋ยวลุ้นขึ้นขา C ในภาพใหญ่แล้วก็ถ้าตรงนี้เป็น A B C ก็ลุ้นที่จะ rebound เช่นเดียวกัน เพราะนั้นเดี๋ยวสิ่งที่สนใจคือเดี๋ยวเราตามเทรนชุดนี้ก่อนก็คือเทรนจากจุดเริ่มต้นที่ 120 นะครับลงมาจนถึง low ล่าสุดปัจจุบันเนี่ยชุดเนี้ยมีโอกาสลงครบ loop ตรงไหน บ้าง ทีนี้เราตีกรอบไว้แล้ว ตอนนี้ที่มองเบื้องต้นก็คือราคาเหมือนลงมาเป็นซิกแซกลงมาก็คือตรงนี้มี1 segment rebound ไป segment ที่2ลง segment ที่3ซึ่งถ้าขอบเขตของซิกแซกที่เราวัดนะครับ target ในการลงของเขาก็คือ จะอยู่ที่ ใกล้ๆ low เดิมนะก็คือ 34.43 กับ 22.88 เพราะนั้นถ้าลงมา เอาให้ใกล้เคียงกับ low เดิม อยู่ที่34.43 เนี่ย ยังอยู่ในขอบเขตที่พอรับได้นะแต่ถ้าเกิดหลุด low ลงมาอยู่ที่ 22.88 เนี่ย ตรงโซนเนี้ยอาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่ามันจะมีมุมมองภาพขาลงเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นมาก็คือตรงนี้ อาจจะเป็นเทรนของขาลงชุดนี้อาจจะไม่จบนะครับอาจจะไม่จบหรือ อาจจะเป็นการฟอร์มอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวต้องรอข้อมูลของภาพใหญ่เฉลยเพิ่มเติมนะครับซึ่งสิ่งที่เราผมบอกได้ว่าการตามเทรนชุดนี้ก็คือเราเห็นแล้วว่ามี segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3ตอนนี้อยู่ที่ว่า segment ที่3จบหรือยัง แต่ในเบื้องต้น segment ที่3เนี่ยสามารถลงได้ถึงตรงนี้ถ้าจบ segment ที่3ก็คือลุ้น segment ที่4แปลว่าภาพอะไรครับภาพระยะสั้น อาจจะลุ้นลงต่อนะครับ ส่วนภาพระยะกลางลุ้น rebound นะครับเพราะฉะนั้นภาพระยะสั้นเนี่ยใครที่เล่นภาพของ day เนี่ย มีลุ้นที่ขา short ยังได้เปรียบหรือว่าขา sell ยังได้เปรียบส่วนภาพระยะกลางระดับ week หรือ month เนี่ยอาจจะรอดูหน้า buy เพื่อลุ้นเล่น segment ที่4ทีนี้สิ่งที่ผมบอกก็คือเราจะไม่ได้เดาว่ามันจะจบตรงไหนก็ซูมเข้าไปดูตรงนี้ จุดเริ่มต้นของชุดนี้อยู่ที่77นะครับเราซูมไปดู time frame week นะครับว่ามีโอกาสครบ loop ไหม เราซูมเข้ามาดู time frame week เห็นราคาของชุดนี้นะครับอันนี้คือ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3ใช่ไหมในส่วนของ segment ที่3เนี่ยราคาเริ่มมีความลังเลนะถ้าตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ B อ่ะ1หรือ A นะครับตรงนี้คือ2หรือ B ตรงนี้คือ3หรือ C ที่ลงมาเนี่ยไอ้ขา3หรือ C เนี่ยผมเขียนเป็นสีฟ้านะชุดนี้เริ่มมีความลังเลก็คือมีการแยกโครงสร้างย่อย ทีนี้มองได้2เคสนะถ้าแบบไม่โหดนะครับไม่โหดก็คือ ตรงนี้เป็นอะไรครับเป็น segment ที่1 rebound segment ที่2ลง segment ที่3อันนี้อาจจะเป็น segment ที่4นะครับแล้วจบลง segment ที่5อาจจะเป็นรูปแบบของ ending diagonal ของขา C ชุดนี้จบ segment ที่5แล้ว rebound แรงๆซึ่งอาจจะลงมาไม่ถึงตรงนี้นะอาจจะแค่หลุด low แล้วดีดเลย หรืออาจจะหลุดลงมาประมาณในขอบเขตของ5ตัวนี้ซึ่งไม่ควรยาวกว่า3นะลองไปวัดดูอันนี้คือ day ที่1ก็อาจจะจบของ3หรือ 4เพื่อลุ้นอะไรลุ้น x หรือ 4 ต่อมาอีกทีหนึ่งก็ลุ้นที่จะดีด rebound ซึ่งถ้าทำลายเงื่อนไขของ A หรือ C ได้ก็อาจมีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ นะครับเราค่อยๆไล่ step แบบนี้เพราะไอเดียที่1ตอนนี้ก็คือถ้าแบบใจดีหน่อยคือลุ้นอะไรครับ4เพื่อลงต่อ5ในรูปแบบของ diagonal นะครับ ทีนี้เคสที่โหดลงลองลงมาหน่อยก็คือเคสที่2ก็คือเคสของ อะไรครับ โหดพอสมควรแหละก็คือ non รวบชุดนะครับเป็น non ซึ่งผมมองว่า เคสที่1เนี่ยให้คะแนนถึง90ให้น้ำหนักเคสที่1มากกว่าเคสที่2เนี่ยให้น้ำหนักประมาณ 70-80 ก็คือตรงนี้อาจจะเป็นขา A ตรงนี้อาจจะเป็นขา B ต้องไปดูนะถ้าเป็นขา B ก็คือลุ้น B อาจจะไม่จบ B อาจจะมีการแยกเป็น A B C อย่างนี้อาจจะดีแรงแล้วค่อยลงมาตรงนี้ แล้วค่อยจบก็ได้หรือ B อาจจะจบตรงนี้ไปแล้วก็เตรียมลงขา C ซึ่งถ้าเป็นเคสเนี้ย สัดส่วนในการลงลองวัดคร่าวๆนะถ้า B จบตรงนี้เลยเนี่ย มันมีโอกาส ลงได้ถึงไหนก็โซนเดียวกันเลยนะเพราะนั้นไอเดียที่2จริงๆคะแนนก็ ผมถ้าดูแล้วมีโอกาส สูงนะ80คะแนนพอได้เลยเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นเคสที่1หรือเคสที่2ครับ อันนี้คือ B เพื่อลงขา C ก็คือลงทั้งคู่ เพราะนั้นอยู่ที่ว่ามันจะลงแค่ไหนแค่นั้นเพราะนั้นภาพระยะกลาง ในภาพระยะสั้นเนี่ยระวังการลงต่อที่ผมบอกภาพระยะกลางลุ้นในการฟื้นตัว ก็คืออยู่ที่ว่ามันจะลงมาแค่ เคสแรกหรือเคสที่2เพราะนั้นถ้ายังไม่ได้เบรกตรงนี้นะครับ55กลมๆเนี่ยผมมองว่าภาพขาลงยังได้เปรียบ อันนี้ในมุมมองของคลื่นนะครับ ทีนี้เรา drop ไปดู time frame day ครับ ในส่วนของ time frame day ในส่วนของ time frame day เนี่ยมันตามด้วย2เคสนะครับพอเราซูมเข้าดูตรงนี้มีทั้งหมดนี่คือขา A ทั้งหมดนี่คือขา B เขียนแบบนี้ทั้งหมดนี่คือขา C ก่อนนะครับ C สีฟ้าจำได้ไหมพอเราซูมเข้าดูนี่คือ C สีฟ้า drop มาเห็นตรงนี้นะนี่คือ C สีฟ้าที่เรามองว่า target zone ของ C สีฟ้าเนี่ย จะลงถึงตรงนี้C สีชมพูหรือ3เนี่ยจะลงถึงตรงนี้แล้วเราซูมเข้าดูตรงชุดนี้นะครับจาก77จนถึงตรงเนี้ย มองได้2 3เคสก็คืออะไรครับ1หรือ A นะครับตรงนี้คือ rebound 2หรือ B นะครับถ้า2หรือ B ตรงนี้จบก็เตรียมลง3หรือ C เช่นเดียวกันเพราะนั้น ถ้าลงมาในเคสนี้ก็ ตอนนี้อยู่ที่ว่า B ตรงนี้2หรือ B จบหรือยังนะครับ2หรือ B ก็จะแยกเป็นอะไรครับเป็น A เป็น B เป็น C นะครับอยู่ที่ว่าจบไหม ซึ่งถ้าดูจากหน้างานตอนนี้ ส่วนตัวก็ใช้คำว่า มีลุ้นอยู่หรือตอนนี้อาจจะเป็น A B C D แล้วก็ E ก่อนก็ได้นะครับเป็น triangle แล้วก็ค่อยจบ2หรือ B แล้วค่อยลงก็คือตอนนี้มองเป็นรูปแบบของโครงสร้าง sideway ก่อนนะครับ ถ้าจะเล่นให้ดีก็คืออาจจะรอเห็นความเป็นเทรนที่ชัดเจนกว่านี้นะครับอันนี้มองในเรื่องของ ตัวสถานะคลื่นประกอบก่อนทีนี้พอเราซูมเข้ามาดูตรงนี้ถ้าเรามองว่าจบนะครับตรงชุดเนี้ยเราเห็นว่าตรงนี้อาจจะเป็นอะไรครับจุดเริ่มต้นของ3หรือ 4ซึ่งตรงนี้จะเป็นคลื่น1เราจะมีการ rebound ของคลื่น2นะครับเพื่อลง3 4 5นะครับแต่ทีเนี้ยถ้าจะลงตรงนี้ก็คืออาจจะอยากเห็นเทรนตรงนี้ มีแรงขายมากกว่านี้อีกนิดนึง นะครับเพราะฉะนั้นกรอบในการเทรดพอเรามาวิเคราะห์กับรอบของ Sto หรือ RSI เพิ่มเติมเนี่ยผมก็เลยมองว่า กรอบของ อะไรครับ ของตัว Bitkub เนี่ย ก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่า rebound มาในขอบเขตของ2หรือ B เนี่ยผมมองว่าไม่ควรผ่านตรงนี้ ถ้าไม่ผ่านตรงนี้มีโอกาสที่จะลง3หรือ C เนี่ยก็คือลุ้น target zone ตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้ามัน short ได้หรือ sell ได้อาจจะลุ้นคาดหวังในการ sell หรือ short ที่โซนนี้ ก็คือ 48.4.89 หรือ 49.98 ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันย่อแล้วยก low ขึ้นไปได้นะครับ ย่อแล้วยก low ขึ้นไปได้แปลว่าอะไรครับแปลว่าในมุมมองของชุดนี้ที่เรามองว่าB หรือ2เนี่ย ที่จบเนี่ยอาจจะยังไม่จบแปลว่าอะไรครับตรงนี้อาจจะเป็นอะไรครับ นี่ครับ A B C หรืออาจจะเป็นลุ้น D A B C D E โทษครับตรงนี้เป็นขา A นี่ขา B ขา C อันนี้จะเป็นขา D เพื่อลุ้นดีดขา E ก่อน นะครับหรือ ลุ้นอะไรครับลุ้นเป็นแค่ A B แล้วตรงนี้ลุ้น C ก็คือตรงนี้อาจจะเป็นขึ้น1ขึ้น2อะไรก็แล้วแต่เพื่อเป็นขา C ที่ยังไม่จบเราค่อยลงต่ออีกทีหนึ่งเพราะนั้น มันก็จะมีเคสที่เราดักไว้ว่าถ้าเกิดว่ามันเบรกตรงนี้ขึ้นไม่ได้เนี่ยมีโอกาสนะครับถ้าย่อยก low ขึ้นไม่ได้ ก็มีโอกาสไปหา target zone ก็คือ53ถึง54เพราะฉะนั้น แผนนะครับ เบื้องต้นสำหรับขา short ก็คือรอดูที่โซนนี้นะครับ แล้วก็ โซนนี้อาจจะเล่นรอบย่อสั้นๆได้ส่วนขา buy ก็คือถ้าตรงนี้มาทดสอบเนี่ยถ้ายก low ขึ้นไม่ได้ก็มีลุ้นที่ไปถึงโซนด้านบนอยู่เช่นเดียวกันแต่ส่วนตัวแอบมองว่ามันมีโอกาสที่จะลงต่อเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะลงมาต่อขา3หรือขา C ก็คือ target zone ในการลงก็คือ 44.75 แล้วก็ 45.60 นะมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบได้อยู่ กรณีที่เกิดว่าตรงนี้เป็นการลงของขา 3หรือว่าขา C ชุดนี้ นะครับตรงนี้อาจจะเป็นแบบ1 rebound 2เนี่ยแล้วลง3 3อาจจะลงถึงตรงนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นแค่ non ABC อ่ะอย่างว่าไป ABC แล้วก็ x ABC อาจจะลงมาถึงตรงนี้เพราะนั้นตรงนี้คาดหวังในการ ดีดเด้งหรือ rebound ได้แต่ระวังการเด้งลงต่อตามเส้นสีฟ้าอาจจะลงมาถึง target zone ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นในภาพระยะกลางของตัว Bitkub อาจจะลุ้นฟื้นตัวที่ประมาณ 43 ถึง 41 ตรงนี้โดยประมาณหรือโซนนี้นะครับที่จะกลับตัวลุ้นอะไรครับถ้าตรงนี้เป็น segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3ก็คือลุ้น segment ที่4เนี่ย ลุ้น segment ที่4แล้วก็ ประมาณนี้น่าจะพอ เห็นภาพอยู่นะ ของตัว Bitkub นะครับ ก็คือลุ้น ที่ segment ที่3อาจจะจบประมาณตรงนี้นะครับซึ่ง ในภาพที่เราวางไว้ก็เป็นแนวเดียวกันเนี่ยประมาณโซนนี้ ที่ลุ้นดี rebound ขา C หรือขา X หรือลุ้นกลับตัวในภาพใหญ่ด้วย นะสำหรับขา buy ถ้ามัน buy ได้อย่างเดียวก็คือรอดูที่โซนนี้ ประมาณนี้สำหรับแผนของตัว Bitkub นะหวังว่าคลิปนี้น่าจะพอ เป็นมุมมองหรือว่าไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน น้องๆไม่มากก็น้อยใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์นี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยสุดท้ายขอทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ